กลับมาในช่วงที่2ของแนะถิ่นกินเที่ยวกันแล้วนะคะแน่นอนค่ะว่าในช่วงนี้เราจะมาชิมรสชาติของต้นตำรับชาพยอมกันว่าที่เขาบอกว่ากลิ่นหอมรสนุ่มละมุนเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูชาดิฉันสังเกตเห็นด้านหน้ายังที่นี่ไม่ได้มีเฉพาะชาหรือกาแฟเท่านั้นเมนูอื่นๆก็มี
ค่ะก็จะมีเมนูเสริมมานะคะค่ะแต่ที่หลักๆของเราคือจะมีชาตัวเนี้ยค่ะ25เมนูเนี้ยค่ะ
อ่าฮะหูเยอะมาก
ค่ะให้ลูกค้าสั่งได้เลย
นี่แค่25เมนูนี่ก็แบบเลือกไม่ไหวกันแล้วนะเพราะว่าแต่ละคนเขาก็ต้องมีเมนูอยู่ในใจอยู่แล้วใช่ไหมคะที่ขายดีเลยคือเมนูอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ชาเขียวค่ะ
ชาเขียววันนี้จะได้ชิมด้วย
ชาเขียว ได้ค่ะ
ได้เดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่าเห็นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะชาเขียวนะคะค่ะ
นะคะ ที่นี่ก็คือแบบว่าจะแยกชาเขียวชาแดงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจะแยกหม้อกันเลยค่ะ
อ๋อ
ดูสีชาเขียวนะคะ
เข้มมา
สีจัดค่ะ
ก คือโดยปกติแล้วชาเขียวหรืออะไรส่วนมากเนี่ยก็จะออกสีเข้มแหละแต่ไม่ได้ออกแบบนี้คุณผู้ชมดู <laughs> นี่คือสีของชาที่ต้องบอกว่ามีเอกลักษณ์ของเขาตรงนี้แหละที่สีชาจะเข้มเป็นพิเศษเลยอ๋อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาใช้น้ำชาเยอะมากอ่ะคือไม่ได้แบบผสมน้ำร้อนเพิ่มหรืออะไรแบบนี้ นี่คุณชายไม่หวงสูตรดิฉันเลยเนี่ย
ไม่ห่วงค่ะเชิญได้ค่ะ
เวลาที่ลูกค้ามาก็แบบก็สามารถมายืนดูได้ว่าคุณใส่อะไรบ้าง
ดูได้เลยของเราเป็นแบบเปิดค่ะ เราจะโชว์ได้เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นวางใจได้ถึงเขาเรียกว่าความ
สะอาดใช่ค่ะ
สะอาดความไม่มีตื้นลึกหนาบางอะไรทั้งนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ทำโชว์ได้เลยค่ะ
แต่อย่างที่บอกที่เนี่ยเขาชงแก้วต่อแก้วคุณผู้ชม
ค่ะ
ชาเขียวของเราก็จะใส่ครีมใส่อะไรทั่วไปแต่ว่าชาชักเนี่ยแน่นอนไม่ใส่
ค่ะ ไม่ใส่ค่ะ
ของจะชอบหวานน้อยแต่ที่นี่ก็คือของเราเน้นหวานไหมคะ
ของเราก็จะพอดีเลยค่ะไม่หวานมากไปไม่
พอดีเนาะ ต้องลองชิมต้นตำรับก่อนต้องลองชิมของสูตรที่ร้านก่อนว่าถูกใจเราหรือเปล่า
ค่ะ
อะไรอย่างนี้เนาะแต่ก็ดูว่าก็ไม่ได้ใส่เยอะ ปกติแล้วเนี่ยคุณแจงต้องลงมาชงเองด้วยไหมคะหรือว่ายังไงหรือว่า
มีค่ะมีมาช่วยบ้างค่ะถ้าช่วงที่ลูกค้าเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าส่วนของตัวเองก็ต้องดูแฟรนไชส์ด้วยค่ะ
มีบ้าง เพราะฉะนั้นไปแบบว่าช่วงนี้ก็ไม่ว่างกันเลยยิ่งแบบจะเปิดตัวน้องใหม่ชาขึ้นมานี่ก็ต้องวิ่งกันเลย
ใช่ค่ะเปิดกันค่อนข้างเยอะค่ะ ค่ะนี่คือแก้วชาพยอม
เออน่ารักอ่ะ
เราจะใช้เครื่องตีนะคะ
ตัวนี้ช่วยในเรื่องของอะไรอะคะเห็น
เรื่องของส่วนผสม
ให้มันเข้ากันอย่างเงี้ยหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมเออเพราะว่าเจ้าก็สังเกตหลายครั้งแล้วแต่จะไม่ได้มายืนดูเวลาทำว่าเขาจะมีแบบฟองๆอากาศอยู่ในนั้นตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของรสชาติหรือกลิ่นอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราจะได้แบบฟองละเมียดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เออที่นี่เขาเก๋อะแบบว่าพอดีเลย
พอดีค่ะเราจะชงทุกแก้วจะได้ประมาณนี้กันนะคะ
อืม เสร็จแล้
ค่ะ
วชาเขียวเออเขาไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มอ่ะคือ
ค่ะ
น้ำชาที่เข้มๆมาไม่ได้ใส่ผงชาสีอย่างนี้เลย
ค่ะสีก็จะเป็นสีอย่างนี้ต้นตำรับจะเป็นสีนี้ค่ะ
อ่า คุณผู้ชมมาลองกันได้นี่คือเมนูชาเขียว
ค่ะ
ลูกค้าตอนนี้เยอะมากเหอะคุณ <laughs> เชิญเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
รับออเดอร์เลย เชิญค่ะ
อืมอร่อยอ่ะ
ค่ะเป็นไงคะรสชาติค่ะ
ไม่หวานมากจริงๆ แล้วหอมมากด้วยกลิ่นชาคุณคือมันจะติดอยู่ที่ปลายลิ้นแล้วก็ที่จมูก
ค่ะจะเป็นกลิ่นที่เอกลักษณ์หอมๆ ค่ะ
นอกจากชาเขียวแล้วเดี๋ยวนะจะดู
ก็จะมีชาแดง
ชาแดงที่เด่นๆของที่นี่เลยค่ะโอ้โห
ค่ะ เป็นชาแดง
วันนี้ก็จะได้ชิมชาแดงอีกแหละคุณผู้ชม <laughs> นี่คุณตะแคงหม้อเลยเนี่ย
แต่แข่งหม้อ
เออ
ใกล้หมดแล้ว
วันวันหนึ่งเนี่ยคุณแบบขายเท่าไหร่ยังไงเนี่ยกี่หม้อยังไง
ค่ะ ต้องไปชัก ค่ะ ต้องไปชักใหม่ ใช้หม้อเดียวนี้ค่ะแต่เราจะชักเรื่อยๆอะค่ะ
อื ม
ค่ะ
เออเพลินเพลิน หอม
ค่ะ
ชาแดงเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นที่นิยมเหมือนกันนะจะเวลาที่ชอบก็ชอบกินชาบางวันเนี่ยกินกาแฟค่อนข้างเยอะแล้วแต่อยากอะไรได้อะไรเย็นๆที่มีคาเฟอีนด้วยแนะนำเลยเมนูนี้
นิยมค่ะ ค่ะนิดนึงค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สาขาเนี้ยอีกหนึ่งสาขาที่เพิ่งเปิดตัวไม่นานเลยก็คือที่หน้าวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด
ค่ะ
ใช่ไหมคะตอนนี้น้องๆมาเยอะมากคุณผู้ชม <laughs> ในระหว่างที่ชงเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องถามก่อนแหละว่าแบบ ลูกค้าส่วนมากที่เข้ามาที่แบรนด์ของเราร้านของเราเนี่ยส่วนมากเป็นกลุ่มไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ถ้าเกิดตรงนี้ก็จะเป็นเด็กอะนะคะแล้วก็จะมีคนทำงานนะคะ
อืม
ที่เขาแวะมาซื้อกันค่ะเพราะเขาติดใจในรสชาตินะคะ
แล้วเด็กๆก็สามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายด้วยแบบนักเรียนอยู่ยังไม่มีรายได้อะไรอย่างนี้เนาะก็แบบ 25 บาททุกเมนู
ใช่ ใช่ค่ะ
สีเข้มมากอ่ะ
สีเราจะจัดจริงๆค่ะคือของแท้ต้องสีนี้ค่ะ
ของน้ำต้องสีเข้มแบบนี้โดยที่ไม่ต้องใส่ผงอะไรเพิ่ม
นี้ค่ะ ใช่ค่ะสีเราจะจัดแล้วก็รสชาติหอม ค่ะ
เออ
นี่ค่ะ
เสร็จแล้วอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมต้นตำรับเนี่ยสีจะต้องชัดเจนแบบนี้
สีนี้เลยค่ะ ชัดเจนมากค่ะเดี๋ยวให้พิธีกรลองชิม
นะและ ชิมได้ชิมได้ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ สีสัน ค่ะ
เอากลิ่นก่อน
เชิญค่ะ
ไม่หวานอีกแล้ว รสชาติกำลังดีและหอมเช่นเคยอย่างที่บอกว่าที่นี่กลิ่นมาที่หนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะจะได้กลิ่น
แล้วก็ความนุ่มละมุนก็จะตามมา
ออกมาเลยค่ะ ค่ะ
ชอบอ่ะเพลินมากเลยอ่ะ ให้คุณจางฝากหน่อยดีกว่า
ค่ะ
เอาเป็นคุณผู้ชมที่สนใจในแฟรนไชส์ต้นตำรับชาพยอมอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งร่วมทำธุรกิจกับเราเนี่ยสามารถติดต่อได้ยังไงปรึกษาได้ช่องทางไหนบ้าง
ค่ะได้ค่ะก็จะเป็นทางโทรศัพท์นะคะหรือว่าติดต่อมาที่ร้านก็ได้นะคะเบอร์โทรศัพท์ก็คือ0817254442นะคะยังไงก็โทรมาปรึกษากันก่อนได้นะคะว่าจะทำธุรกิจจะต้องทำยังไงบ้างลงทุนเท่าไหร่อะไรยังไงทำเลตกแต่งร้านยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และคุณลูกค้าล่ะคะที่ติดอกติดใจในรสชาติหรืออยากจะมาลิ้มชิมรสของต้นตำรับชาพยอมบ้างเนี่ยสามารถไปได้ที่ไหนยังไงบ้าง
ค่ะถ้าเป็นในอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะคะตอนนี้ก็จะมีที่นี่นะคะสาขาวิทยาลัยนาฏศิลป์นะคะสาขาที่2ก็อยู่ที่กิโลศูนย์นะคะตรงข้ามก๋วยเตี๋ยวไก่คุณนายนะคะสาขาที่3อยู่ที่ตลาดหนองแคนะคะสาขาที่4แถววัดกลางนะคะสาขาที่5ตรงข้ามปั๊มน้ำมันปตท. เส้นตลาดหนองแคนะคะสาขาที่6อยู่ที่ ตรงสปจ.ค่ะกำลังจะเปิดนะคะแล้วก็สาขาที่7เปิดแล้วตรงข้ามวิทยาลัยการอาชีพค่ะ
เยอะมากคุณผู้ชมที่อยู่ในร้อยเอ็ดเนี่ยสามารถไปเลือกชิมได้เลยไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนรับประกันแน่นอนว่ารสชาติคงเดิมทุกสาขาเลย
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
รับรองแล้ว confirm นะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยคุณใจนะคะมาแนะนำเมนูเด็ดๆแล้วก็แฟรนไชส์ที่น่าร่วมลงทุนมากๆเลยนะคะเห็นเขาบอกว่า
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
คืนทุนเร็วแน่นอนค่ะฝากไว้ด้วยละกันนะคะสำหรับร้านต้นตำรับชาพยอมค่ะสนใจเบอร์โทรขึ้นให้ไว้แล้วด้านล่างนะคะติดต่อสอบถามคุณแจงได้วันนี้หมดเวลาของได้กินกินเที่ยวลงไปแล้วนะคะแจงและคุณแจงลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
เร็วใช่ค่ะคืนทุนเร็วค่ะ
ขอบคุณนะคะ